สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วนะครับเลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ มื่อนี้พาพี่น้องมาเลาะทั้งอำเภอนาจรวยนะครับอยู่บ้านตูมนะครับบ้านตูมตำบล ตำบลบ้านตูมบ่เอ่ย
แม่นจ้ะ
ตำบลบ้านตูม
ตำบลบ้านตูม
อำเภอนาจรวย
จ้ะ
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
มื่อนี้เอาลุงงัวว่ากิ่วมาส่งเอื้อย ชื่อเอื้อยหยัง
ทองใบค่ะ
เอื้อยท่องใบสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เอื้อยท่องใบเป็นสมาชิกของกลุ่มคนนินอุบลน้ำ
แม่นจ้ะ
อืมแล้วก็ เลี้ยงงัวขุน
จ้ะ
ให้กลุ่มคนนินอุบลน้ำนะครับนี่
แม่นค่ะ
เลี้ยงมาหลายปีแล้วบ่
เลี้ยงมา สองสามปีแล้วค่ะ
เลี้ยงมาสองสามปีแล้วอันสมัครสมาชิกกลุ่มคนนินอุบลปีปีใดนี่
ปีหกหก
ปีปีหกหก
แม่นหกหกหรือหกห้านี่ล่ะ
หกห้า
หกห้าเนาะ
ส่งจักรุ่นแล้ว
สองรุ่นแล้วจ้ะ
ส่งสองรุ่นแล้วสมัครหกห้า
แม่นเนาะ
คันหกหกมันมันเพิ่งปีเดียวปีนี้หกเจ็ดเนาะ
อ๋อโอ้โอ้มันจำบ่ได้
โอ้ นี่ส่งสองรุ่นแล้วมันบ่
แม่นค่ะสองรุ่นละ
รุ่นละจักโต
รุ่นละ รุ่นแรกสาม
รุ่นแรกสามเลยบ่
แม่น
สมัครปีแรกปุ๊บ
แม่น
ขุนส่งสามโตเลย
ขุนสามโตเลย
เป็นงัวอย่างตอนนั้น
เอา ตอนนั้นงัวเล่ค่ะ
งัวเจ้าของบ่หรือไปซื้อมา
ไปซื้อมาค่ะ
โอ้ไปซื้อมา
ค่ะไปซื้อมาตัว
ตอนนั้นยังเป็นงัวเล่อยู่
แม่นยังเป็นงัวเล่อยู่
อืม พอมาตอนหลังเริ่มให้ขุนกัดขุนกิวเนาะ
แม่น
นี่เป็นจังไดขุนชาโลเล่ตอนนั้น
กะถือว่าดีอยู่ค่ะ
ถือว่าดีอยู่แม่นบ่
ค่ะ
กำไรเหลือหลายบ่
กำไรก็
ตอนละโต
มันก็เหลือช่วงนั้นมัน ก็ไคแหน่อยู่เนาะเหลือตัวละสองหมื่นอยู่ค่ะ
อืม เหลือตัวละสองหมื่น
ค่ะ
เฮาไปซื้องัวจากปีมาขุน
ซื้องัวอัน เว้าซื้อราคาซะเนาะ
ครับครับ
ราคาตัวละสามหมื่น
โอ้งัวใหญ่
แม่น
แล้วขุนโดนบ่บัดตานี้
ขุนแปดเดือน
อ๋อขุนสั่นซะเพราะเพิ่นได้หลาย
ช่วงนั้น แม่น
ตัวละสามหมื่นนี่เฮาไปซื้อที่เขาขุนไว้แล้วบ่หรือไปซื้ออยู่ไส
บ่ไปซื้อเป็นโตมาเลย
ไปซื้อเป็นโต
เรามาตอนเอาเอง
อ๋อแสดงว่าเป็นงัวอายุหลายแล้ว
แม่น
แปดเดือนแค่นั้นเองบ่
แปดเดือนจ้ะ
เกรดไขมันแทรก
สองจุดห้าค่ะ
สองจุดห้า
ค่ะทั้งสามตัว
ทั้งสามตัวยังจำราคาได้บ่
แม่น จำบ่ได้แล้วลืมเบิดแล้ว
จำบ่ได้แต่ว่าเหลือตัวละสองหมื่นกว่า
แม่น
เออก็ดี
ค่ะ
สามสามตัวคูณสองหมื่นกว่าเลี้ยงแปดเดือนมันสุดตัวเลย
แม่น มีตัวสุดท้ายนั่นเอาไปส่งอันสุดท้ายนั่นหมอเอ็มนั่น กายหมู่ไปเดือนหนึ่ง
อืมอืม
จ้ะ
ตัวนั้นได้
ตัวนั้นได้หลายอยู่กว่าหมู่อยู่
เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ตัวนั้น
สองจุดห้าแต่ว่าได้ได้แปดหมื่นตัวนี้หลายกว่าหมู่แม่น
ในแปดหมื่นกว่า แปดหมื่นกว่านี่เหลือหลายบ่กำไร
โอ้ยแม่ก็คิดบ่ดีบ่ทบทวนคิด <laughs> คิดบ่ถูก
แต่ว่าเหลืออยู่ว่าซั่นเถอะ
แต่ว่าเหลืออยู่
เออเพราะมันขุนแปดเดือนน้ำเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่นขุนแปดเดือนจ้ะ
ถือว่าดีบ่เลี้ยงว่าขุนเกรดพรีเมียมแนวนี้
ถือ ถือว่าดีอยู่มัน มันบ่ได้ไปเกี่ยวหญ้า
อืมอืม
แต่ว่ามันก็ลงทุนเนาะ
อืมอืมอืม
ก็ทุนของเจ้าของนั่นล่ะขายยางขายปาล์มก็เอามาให้มันกินน่ะนะ
โอ้ก็ถือว่าเป็นเงินเก็บ
แม่นถือเป็นเงินเก็บ
เก็บแล้วก็มาได้รวบเอาตอนขายนี่มันได้เงินก้อนเนาะ
แม่นค่ะแต่ตอนนั้นล่ะค่ะ
แล้วก็คือจากเงินเก็บบัตรนี้ กำไรมันหลาย ถ้าเก็บไว้กับเฮาซื่อๆนี่มันก็อยู่ซ้ำเก่าได้เงินน่ะนะ
แม่น
หรืออาจสิลอยหลอเบิดไปซื้อนู่นซื้อนี่
เบิดไปซื่อๆ
แม่น พอเอามาไว้กับงัวปุ๊บนี่ เลี้ยงแปดเดือนเลี้ยงปีเลี้ยงปีเคิงนี่ มันก็ได้ทุนขึ้น
แม่น
แถมได้กำไร
กำไรคันมันปีกว่ามันก็กำไรบ่หลายของเกรดเฉลี่ยบ่หลายบ่สูงเนาะ
อืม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 
แต่ว่าก็ยังถือว่ากำไรนิดหน่อยอยู่ก็
อืมอืมอืม
มันก็ยังมีกำไร
แต่ว่าเฮาบ่ทันเคยเลี้ยงแบบครบปีจักเทื่อ
บ่ มีปีนี้ล่ะกำลังครบนี่
นี่แม่นบ่
แม่นซุม
จักโตตอนนี้
ตอนนี้อยู่คอกกลางนั่นสอง
คอกลางก็มี
แม่นคอกกลางสองมันเป็นอันที่น้องสูงเพิ่นจองไว้เบิดแล้วนะคะ
เออเออเออ
อยู่นี่ก็เล่สองแล้วก็แองกัส
อืม
สาม
อืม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 
ก็อันสมมุติว่าเอาน้องสูงอยู่หั่นไปแล้วน้องสูงเอาไปแล้วก็สิเอาซุมนั่นเข้าไปขุนอยู่นำหมู่
โอ้ ครับเดี๋ยวให้เขาไปเบิ่งน้ำแน่สนะ
มาจ้ะ
สายตอนนี้เลี้ยงจักโตนะขุนจักโต
อยู่นี่ห้าอยู่พุ่นสองค่ะ
เป็นเจ็ดแม่นบ่
แม่นค่ะ
ป๊า
ก็เอามาสองหน่อยอีก
ด นี่นี่สองน้อยนี่เป็น
<laughs> มันอยากโลมแน่อยู่
เป็นว่ากิวเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
นี่เป็นว่ากิวเอามาใหม่ของด็อกเตอร์วิเศษนะครับ ขอเพิ่นมาเลยนี่
จ้ะขอบคุณเลยล่ะ
จริงๆเพิ่นจะบ่ให้เด้
แม่นอยู่
อืมเพราะว่าเพิ่นเห็นร่องรังสรรค์ได้ไป บัดนี้คุณท่านกมลบอกว่า เฮ็ดจังไดอัน สมาชิกในกลุ่มหนูอยากได้ว่าซั่น
อืม
อันนอกรอบให้แน่ก็เลยไปขอแล้วเหลือสองตัวแค่นี้เด้ <laughs> แล้วก็บ่อยากให้เด้ แต่ว่าผมได้ขอเราไว้แล้วน่ะนะ
อ๋อ
อืมเราก็เลยให้มากก็ถือว่าโชคดีไป
ใครอยู่เรายังใจดีอยู่เนาะ
อืมอืมถือว่า
ให้มา
โชคดีไปได้มากแต่ก็เบิดละละบัดนี้
จ้ะ บ่
รอบปีใหม่ผมจองเราไปสองตัว
โอ้ยถือถือว่าโชคดีอยู่ได้นำเพิ่น
ครับ ผมผมจองเราไปสองตัว
เออ
ขอเราไปขุนเองปีใหม่พุ่นละนี่
จ้ะ มันก็เปรียบ
อันนี้ยังเป็นวัวเล่อยู่บ่
แม่น งัวเล่ค่ะ
โอ้ ขุนโดนแล้วบ่นี่
ขุนปีกายนี่ค่ะ
ขุนปีไก่จักเดือนแล้วนั่นนี่
ฮ้วย มันได้สิบ สิบเดือนแล้วเดะนี่
สิบเดือนตัวนี้ตั้งใจสขุนจักเดือนนี่
แม่น ปิ คันออกได้ก็ปีกว่าพู้นล่ะค่ะ
ปีกว่าแม่นบ่
จ้ะ
นี่สิบเดือนแล้วก็อีกบ่โดนเนาะ
จ้ะ
จักสิบห้าเดือนนี่นี่
<laughs> ก็ได้ ได้ รอไปอีกก่อน
ซื้อมาหลายวันใดนี่ตัวนี้
ซื้อ ซื้อมา อั่น หมื่น หมื่นห้า
หมื่นห้า
แม่น ตัวน้อยน้อย
ตัวตัวน้อยๆเลยบ่
น้อยน้อยส่ำจั่งซั้นล่ะนั่น
โอ้ซ้ำนี่เลยแม่นบ่หมื่นห้าโอ้
แม่นแม่น
แต่มันเป็นเล่เนาะ
แต่มันเป็นเหล่
มันเป็นเล่นี่ก็เล่คือกัน
นี่ก็เหล่มาปล่อยไร่ทุ่งอยู่จั่งว่าเป็น
โอ้
จั่งค่อยได้มาเอา
เอามาปล่อยไรทุ่งเอา
แม่น
ก็คือเอามาปรับโครงสร้างมันเนาะ
จ้ะ
นี่อันนี้คือกันแม่นบ่
แม่นคือกันสองตัวนี่
เล่คือกันซื้อมา ซื้อมาเท่าไหร่นี่
ซื้อมา อั่น ตัวนี้หมื่นสอง
หมื่นสอง
แม่น มัน มันอยากติดมันแหน่อยู่นะตัวนี้
โอ้
มันอยากติดมัน
ผิวมันเป็นมันเนาะ
แม่น ผิวมันเป็นมัน
ผิวมันเป็นมันตัวนี้ซื้อมาแต่น้อยๆคือกัน
น้อยน้อยคือกัน
<laughs> เอามาเลี้ยงอยู่เป็นปี <laughs> เออ
<laughs> กินมันกิน กินขายมันก็ได้กิน ขายยางก็ได้กิน
เออ
ขายปาล์มก็ได้กิน
โอ้ โอ้ เพิ่นมีสวนปาล์มมีไฮมันเนาะ
ก็บ่หลายก็พอได้ให้งัวกินนะค่ะ
อืม นี่เป็นกัดแม่นบ่นี่
แม่นนี่กาดค่ะ
เป็นกัดตัวนี้ก็ซื้อมาโดนละบ่
ซื้อมาเดือนมกราค่ะ วันที่สิบสามมกรา
ซื้อมามกรา โอ้นี่ก็ซ้ำปีชนปีเนาะ
จ้ะ
นี่เหลืออีกสามเดือนสิครบปีนี่เนาะนี่
แม่น แม่น
ซื้อมาแพงมาตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองก็เป็นว่าน้อยคือกัน
ค่ะ น้อยๆก็บ่น้อยประมาณส่ำนี้ล่ะ
ว่า โอ้ประมาณซ้ำนี่แม่นบ่
แม่นแม่น
แต่ว่าเป็นกัดเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นเป็นกาด อุ๊ยลมแรงบุคันมีเวลาเอาออกเลย
กับจังซี่ละลังมองลมกว่านี้อีก
บ่
แม่นเขาเจ้าเลี้ยงหลายๆส่งที่ละสิบตัวยี่สิบตัวนะของคู่ดมของคู่นั่นน่ะแห้งลมกว่านี้
อืม อืม
นี่คอกนี่ก็ประมาณสองคูณสามเนาะ
จ้ะ
ประมาณนี้แหละบ่ให้มันเดินหลายเดินหลายไขมันมันบ่เหลือ
<laughs> ไกลมัน
มันออกกำลังกายหลายนี่
จ้ะ
นี่ก็เป็นกัดอีกคือเก่า
เป็นการค่ะ
โอ้
พวกพ่อค้าเพิ่นเอามา
บ่ท่านมีกิวที่นี่ ฮะ
พ่อค้าเพิ่นเอามา
พ่อค้าเอามา
แม่นเอามาให้
บ่ จัก
อันตัวละหมื่นห้า
ฮะ
หมื่นห้าสองตัวนี่
โอ้
สามสามหมื่นเอามาประมาณเดือนธันวา
ท่านว่าก็เกือบปีแล้วเนาะได้เจ็ดเดือนแล้ว
แม่นน้อยๆน้อยๆโอ๊ยเอามาตอนเอา
มันมันเจ็ดเดือนไหมได้เก้าเดือนแล้ว
แม่นอยู่
ได้เก้าเดือนเอามาแล้วมาตอนเอาเอง
แม่นมาตอนเอาเอง
เอาหมอทางไหนมาตอน
อันอันพุ่นล่ะอันหมอหมอหัวหน้าตุ้ย
อืมตัวละจักบาทนี่เพิ่นเอาค่าตอน
จ้ะ ตัวละห้าร้อยค่ะ
ตัวละห้าร้อยเนาะ
ค่ะ
มาตอนนี้ตอนแล้วนี่ต้องรักษาต้องให้ยาอย่างอีกอยู่บ่
น้อยๆสิบ่ได้รักษาอั่นฉีดยาเทื่อเดียวก็แล้วเลยแต่ว่าซุมให้ญ่รักษายากอยู่
โอ โอ้ถ้าขั้นขั้นใหญ่แม่นบ่
หาเซา จ้ะ
แสดงว่าแห้งน้อยแห้งแห้งดีแม่นบ่ขั้นตอนนี่เนาะ
แฮ่งน้อยแฮ่งดีสี่เดือนแฮ่งดีหกเดือนดีบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม
เซาปัด
นี่เลี้ยงขุนหลายๆจังซี่เนาะหนึ่งสองสามสี่เจ็ดตัวเป็นบ่ตอนนี้กับน้อยๆเอามาใหม่อีกสองตัวเมื่อกี้นี่ค่าอาหารแต่ละเดือนนี่
แม่นจ้ะ จ้ะตอนอยู่ ฮ้วยเดือนเดือนละหมื่นกว่าอยู่เดะ
เดือนละหมื่นกว่าบ่
แม่น
ตกตัวละประมาณ
มันตกมื้อละสอบอยู่เดะนี่ทั้งพู้นทั้งพี้มื้อละสอบ
มื้อละสอบ เฟื่อง
เฟืองเจ้าของเนาะ
เฟื่อง เฟื่องเจ้าของเออ
แม่น
แล้วก็มั่นหมักยีดกับบ่ปันไดเนาะตอนนั้นเนาะก็บ่แพงปานใด
แม่น แม่นขี้แป้งก็บ่แพงตอนนี้
อืม
ขี้แป้งสี่ตังตอนนี้
ก็ตกอยู่ประมาณหมื่นแปดได้บ่
พู้นล่ะ
หมื่นแปดเนาะต่อเดือนเนาะ
แม่น แม่น
หมื่นแปดแต่บ่เป็นตัวเดียวได้ไหมเจ็ดตัว
เจ็ดโต
<laughs> งัวน้อยก็มียาให้กิน
แม่น
โอ้นี่ลดต้นทุนเจ้าของได้ก็คือเฟื่องเจ้าของนะครับพี่น้องนะครับ
แม่นเฟืองเจ้าของค่ะ
เฟื่องเจ้าของถือว่าพอใจบ่ในในในฐานะที่เฮาเลี้ยงงัวเอ่องัวขุนแบบนี้
ก็พอใจอยู่ค่ะ
เหลือตัวละสองหมื่นกว่า
ค่ะลางโตก็บ่ถึงสองหมื่นค่ะ
เกิด อืม
หมื่นกว่าก็มีหลุดหมื่นก็มี
แต่ว่าบ่ท่านเคยรู้
บ่บ่ค่ะ
นี่นี่ยาสดนี่
เออตาเพิ่นเอายาสดมาให้สิกินืให้บ่น้อ
อ ม มันเป็นงัวเคยปล่อย
เนาะ
เล่มแปลงหญ้ามันมากินหญ้าเดี๋ยวมันก็กินหัวอาหาร
<laughs>
นี่พอดีเอางัวมาส่งให้เอื่อยเล่าเนาะนะครับอยู่บรรตูมน่าจะรวยนะครับมาถ่ายคลิปน้ำนะครับมาเบิงนะครับความเป็นมาเป็นไปว่าพี่น้องเฮาขุนงัวเกรดพรีเมียมแล้วมันอยู่ได้บ่ มาเบิ่งจากปากมาฟังจากปากของคนที่เลี้ยงอีหลีผมก็กำลังศึกษาคือกัน
ค่ะ
ว่าปีใหม่นี่ก็สิเริ่มจากสองตัวก่อน
ค่ะ
จากนั้นก็สิซื้องัวน้อยๆไป ทิมไว้จักห้าตัวอย่างซี่นะก็คือค่อยทยอยขุนไปอย่างซี่
ค่ะ
นะครับตะกี้ก็เลี้ยงว่าแดงมาก่อนบ่
เลี้ยงอยู่ค่ะ
มันเป็นยังไงช่วง
มัน มันบ่เป็นราคาก็เลยขขายออก
มันมาเป็นราคา
ซื้อมาตัวละสามหมื่นขายตัวละหมื่น
ไปซื้อตอนแพง
แม่น
โอ้
สามหมื่นนี่บ่ทันมานนะเอามาบัดนี้พอบ่เป็นราคาหมื่นหนึ่งก็ขาย
อืม
<laughs>
ซื้อมาจากตัว
ซื้อมาอั่นสามแม่
โอ้
เหลือเดี๋ยวนี้เหลือสองแม่
กระลุบ ลุบเลยเห็นเห็นเลยแม่นึง
ลุบ ลุบก็ขาย
บ่
จ้ะ
แต่ยังเหลืออยู่สองแม่เอาไว้เฮ็ด
แม่น ไปเฮ็ดแม่พันธุ์นี่ล่ะค่ะ
ต้นน้ำเนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่าสมแองกัสไว้ล่ะแม่หนึ่ง
สมแองกัดไปกับบ่เป็นหยังรอรอบหน้าจังสมมากิวเบิ่งเนาะอย่างน้อยมันก็เป็นงัวเฮาเนาะ
จ้ะ แม่น
ลดต้นทุนการซื้อไปนี่
จ้ะ
นี่อีกบ่โดนก็สิได้เงินหลายเติบได้นี่มันมันออกรุ่นเดียวกันเบิดบ่นี่
บ่ค่ะ ส อันเล่สิได้ออกพร้อมกันอยู่สองตัวนี่
เออสองตัว
ตัวนั้นสิบ่มีคู่น่ะ <chuckles> ตัวนั้น
อืม
สองน้อยพู้นก็คู่หนึ่งค่ะ
อืมสองน้อยนั่นคู่หนึ่งตัวดำก็สิโดดเดี่ยวแน่ย้ำออก
แม่น แม่นโดดเดี่ยวอยู่ค่ะ
แต่อยู่อยู่ข้อกลางก็สิออกพร้อมกันสองตัว
แม่นค่ะ
โอ้นี่เอาก็ถือว่าพ่อพ่อเฮ็ดเนาะ
พอเฮ็ดค่ะ
เงินจากการขายปาล์ม
ค่ะ
ขายยาง
ค่ะ
ขายมัน
แม่น
ให้ก็เฮาก็เอามา
มาฝากไว้นำงัว
มาฝากไว้น้ำงัว
แม่น
เนาะถ้าคันเก็บไว้กับเฮามันก็เดี๋ยวก็ซื้อนู่นซื้อนี่
เบิด
เออผู้นั้น
ซื้อเลขพร้อมแหล้ว
<laughs> ผู้นั้นแอวนั่นผู้นี้แอวนี่เนาะเออเดี๋ยวมันก็เบิดไป
แม่น จ้ะ จ้ะ
เออหาขายยางขายมันขายเอ่อปาล์มได้ก็ซื้ออาหารเลี้ยงงัว
แม่นค่ะ
กำไรมันก็ถือว่าเป็นแบบ คล้ายๆว่ามันดีกว่าเงินฝากธนาคารเด้
ก็สิดีอยู่บ่จักแหล้วแม่น
เนาะ พอเวียกเขาก็เฮ็ดอยู่แล้วประจำเสมออยู่แล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เวียกเนี้ยเป็นเป็นเวียกเขาอยู่แล้วเพิ่นเนี่ยเพิ่นจะละอายแล้วนั่นน่ะ
แม่นเราเราก็เฮ็ดแบบจั่งซี้อยู่แล้วเนาะ
เออนี่ก็เลี้ยง
เกษตรกรจักสิเฮ็ดหยังเนาะ
ครับเลี้ยงแบบทุนแรงเด้เฟื่องก็เอาใส่ตะกร้าไว้กินเลยนั่นน่ะใส่เปไหมมันเป็นตะกร้าใส่เปล
<laughs> สิไปซื้อเปมาให้งัวน้อยนี่อยู่
โอ้สวิตเป
ว่างหั้นว่ากำลังว่าสิไปซื้อเปมาตอกนี่ไว้แล้วนะ
โอ้นี่เปยวนในในพี่น้องนี่เบิ่งนี่นี่ ก็เออประยุกต์เอานี่นี่
<laughs> อืม
บ่ต้องไปซื้อตะคงตะข่ายแขวนอ่าเฟื่องคือเขา
แม่น
ซื้อเปยวนอันละสามสิบห้าบาท
<laughs> แล้วไปเนาะ
แหมเอาขอบคุณหลายๆเลยขอบคุณหลายๆนี่
อืม ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เอางัวหน่อยมาส่งเพิ่นนะครับเป็นงัวของดอกเตอร์วิเศษนี่ขอเพิ่นหลังไม้ได้นี่นะครับขอหลังไม้ อ่า ก็เลย ได้นำมาเบิ่งนะครับแล้วก็ขอให้ถ่ายคลิปเพิ่นนำนะครับอยู่บ้านตูมเด้อ
จ้ะ
ตำบลบ้านตูมอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมีเบอร์โทรปะ จำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่นี่
จำบ่ได้ค่ะ
จำบ่ได้บ่เป็นหยังบ่ต้องใส่ดอกเนาะ
บ่ต้องใช้ <laughs>
<laughs> ขอบคุณหลายๆจังพอกันคลิปใหม่พี่น้อง
ค่ะขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่นำมาส่ง ที่เอามาให้โอ๊ย
โอเคขอบคุณคร
ยามสิได้ จ้าขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณครับ